สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับไปหลายท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ พามาชมนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดือนพฤษภานะครับ ก็ทางร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็พามาชมนะครับทีเด็ดนะครับของ ที ดี เค นะครับ ตัวใหญ่สุดเลยนะครับ เป็น power ของหม้อแปลงนะครับของ ที ดี เค นะครับ เอ็ม เอ เก้าพันหก นะครับ สเปค เก้าพันหก ขับ สิบแปด ได้ แปด ดอกนะครับ ขับ สิบแปด ได้ แปด ดอกเข้ามา หนึ่ง แท่นนะครับ สภาพ นะครับประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพมีการใช้งานมานะครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ สาม ยู นะครับ ลึก สิบเก้า นะครับ แท่นนี้นะครับนะครับของ ที ดี เค นะครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับ เป็น ที ดี เค เอ็ม เอ เก้าพันหก นะครับ ที ดี เค เอ็ม เอ เก้าพันหก นะครับ พี่ท่านไหนสนใจก็ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สเปคตัวนี้นะครับ จะสามารถขับ สิบแปด ได้ แปด ดอกนะครับ ที ดี เค ตัวนี้เลยนะครับ ขับ สิบแปด ได้ แปด ดอกนะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ Power ขับเบสนะครับ แบรนด์ ที ดี เค นะครับ มาแล้วนะครับ ของหายากมากนะครับ ผมเคยขายไปวันนั้นนะครับ หนึ่งตัวแล้วนะครับ ผมเคยขายไปแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวที่นะครับ สองนะครับ ของแบรนด์ ที ดี เค รุ่นใหญ่นะครับ ที่จับมานะครับ นะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถมาชมได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ คลองละคลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ใครที่กำลังมองหาก็สามารถแวะเข้ามาชมได้เลยนะครับ อ่า เป็น ที ดี เค เอ็ม เอ เก้าพันหก นะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ อ่า สเปคนะครับ สเปค แปด โอห์มนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ต่อข้างนะครับ แปด โอห์มก็คือกำลัง สิบแปด ข้างละหนึ่งก็กำลังออกที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สี่ โอห์มนะครับ สี่ โอห์มอยู่ที่ สามพันห้าสิบ นะครับ สี่ โอห์มจะอยู่ที่ สามพันห้าสิบ นะครับ ต่อข้างนะครับ สอง โอห์มนะครับ จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย ต่อข้างนะครับ สี่พันแปดร้อย ต่อข้างก็ประมาณเกือบ เก้าพัน กว่านะครับ ครับ เก้าพันหกร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย คูณสองก็ เก้าพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ โคตรแรงนะครับ โคตรแรงนะครับนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ตัวนี้นะครับขายในราคาอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เจ็บแต่จบแน่นอนนะครับ บอกเลยนะครับ จบแน่นอนนะครับ ของ ที ดี เค นะครับ หม้อแปลงนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้เขาเลิกผลิตนะครับ ของมือสองของหายากมากนะครับ ใครที่เลยเคยใช้ไปแล้วนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ อ่านะครับว่าจะเป็นไปขับกลางแปดดอกนะครับหรือจะขับเบสแปดดอกก็ได้นะครับ สี่พันแปดร้อย ที่สองโอห์มนะครับต่อข้างนะครับครับต่อข้างละต่อข้างละสี่กำลังออกที่ สี่พันแปดร้อย นะครับกำลังออก channel ละพัน channel ละพันเลยนะครับสุดยอดนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สาม ยู ลึก สิบประมาณสิบเก้านะครับ นี่ครับ เออ พวกสายไฟพวกอะไรก็ยังเดิมๆนะครับสัญญาณออกก็ เป็นแค่ speakon นะครับสัญญาณเข้าก็เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น กลุ่มพวก mono stereo นะครับแค่นั้นนะครับนะครับแรงๆนะครับของนะครับจอดอย่างเดียวนะครับแทบนะครับ ของนะครับ เก่าเก็บนะครับนะครับใครที่กำลังมองหา นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับท่านไหนที่กำลังหานะครับนะครับมาแล้วนะครับมือสองนะครับใครไวใครได้นะครับมีแค่แท่นเดียวนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ที่สี่ที่แปดโอห์มนะครับ สามพันห้าสิบ นะครับที่สี่โอห์มนะครับสองโอห์มอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับต่อข้างนะครับโหสุดยอดนะครับกำลังนะครับ หรือนะครับลูกค้านะครับท่านไหนที่ยัง อ่า อยากแลกตีเทิร์นก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงนะครับขอราคาที่ไปได้นะครับแล้วก็ลูกค้าก็ นะครับลองดูนะครับราคาพอพอไปได้นะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะครับท่านที่อยากแลกตีเทิร์นนะครับบางท่านก็เอาราคาขายมาขายให้พ่อค้านะครับพ่อค้าก็ไม่ได้ซื้อนะครับ นะครับ ครับก็ มาได้นะครับใครที่กำลังมองหานะครับอยู่จังหวัดไหนก็ไม่สะดวกมาส่งให้ได้นะครับอยู่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดผมก็สามารถให้ได้นะครับอยู่จังหวัดไหนส่งให้ได้นะครับส่งสินค้าก็ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะครับโทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับก็ โอนก่อนส่งนะครับไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับสิบแปด แปดดอกนะครับยี่สิบเอ็ดได้แปดดอกสบายๆนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับขับเบสนะครับข้างละสองนะครับ นะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับเม็ดเดียวนะครับนะครับ ครับกำลังละน้อยนะครับนะครับ ไฟขึ้นแค่นิดเดียวนะครับนะครับ นะครับ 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 กำลังเหลือๆนะครับ สิบแปด แปดดอกนะครับ นะครับว่าจะเป็นลูกค้าจะไปขับข้างละหนึ่งข้างละสองได้หมดนะครับ อ่าหรือนะครับอ่าข้างหนึ่งขับกลางก็ได้นะครับสี่ดอกนะครับอีกข้างนี้ก็ขับสี่ดอกนะครับเล่นสี่คูณสี่ได้นะครับในแท่นเดียวกันนะครับผม นะครับ ครับเหลือๆนะครับ นะครับสวยๆนะครับแรงๆนะครับกำลังเหลือๆนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ที ดี เค เอ็ม เอ เก้าพันหกร้อย นะครับกำลังอยู่ประมาณเกือบ เก้าพัน กว่านะครับราคาแค่ ย่อมเยานะครับ สี่พันแปดร้อย ที่สองโอห์มนะครับต่อข้างนะครับ เก้าพันหกร้อย นะครับ เอ็ม เอ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับคุ้มราคานะครับ ที ดี เค นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสินค้าของวันที่ยี่สิบสี่นะครับ power นะครับพวกไม่ใช่ว่าจะขายแต่ power นะครับอุปกรณ์ต่างๆก็มีขายนะครับอย่างเช่นไมลอยคอร์ส อี คิว มือหนึ่งมือสองมีให้นะครับนะครับ ยังไม่ได้รีวิวลงเลยนะครับก็ยังเยอะอยู่นะครับก็ยังทยอย power อยู่นะครับใครที่กำลังมองหานะครับตูนฮอนก็มีขายนะครับตูนฮอนของอ่าไอบ้าก็อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับเนี่ยครับ เหลืออยู่หกตัวนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ